เช้าวันพุธครับผม มื้อนี้เวลาประมาณ 6 โมงกว่า หลังจากคลิปที่แล้ว EP ที่ 2 เฮายกเสาบ้านสวนไปเนาะ มื้อนี้เฮาขึ้นโครงหลังคาใกล้สิแล้วแล้วครับ ประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์ละ มาเบิ่งกันครับว่าการขึ้นโครงหลังคาเป็นแบบใดครับผมนี่ บ้านเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม แบบนี้เลย ใช้เวลาจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ประมาณ น่าจะเกือบ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้ครับ ขึ้นโครงหลังคาแล้วประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์แล้ว เฮาใส่แปเรียบร้อยแล้วครับ แปทั้งเทิง เตรียมวางแผ่นแล้ว เหล็กหม่องกลางผมก็เสริมไปแล้ว ค้ำไปแล้ว เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งว่า ผมสิไปเคาะฮอยเชื่อมเบิ่งว่ามันติดกันดีบ่ หรือว่ามันบ่ติด สิได้แบบไปแก้ไข แล้วก็เฮ็ดให้มันแข็งแรงขึ้น พี่ดินลงมาก่อนลูก เบิ่งดู ลูกชายคักหลายยังวะ มาพี่ดินลงมาก่อนลูก ป๊าป๊าจะขึ้นไปเคาะที่เหล็กก่อน เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงหลังคาเด้อครับ ถ้าลูกชายคนโก้ลงมาก่อน เบิ่งดู แม่นคักหลาย ครับ เดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นไปแป๊บนึง อึบ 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 บรรยากาศเทิงๆ มันเฮ็ดให้รู้สึกว่าอยากฟ้าวมาอยู่แหมครับ เพราะว่าเบิ่งบรรยากาศเด้อ รายล้อมไปด้วยป่าครับ รู้สึกว่าใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ นี่ครับ แปเฮาใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ เอาแผ่นหลังคามาวางเทิงๆ แล้วก็ยิง ก็เกือบเรียบร้อยแล้วครับ งานหลังคา หม่องนี้พ่อเฒ่าลาวใส่อันไม้ไว้ให้แล้ว เพื่อที่จะยิงอันสกรู ยิงอันปั้นลมปั้นทรายใส่หม่องนี้ เพื่อความสวยงามเนาะ แปนี่หม่องเชื่อมเหล็ก หม่องนี้ครับ ผมสิมาเคาะเบิ่งว่าฮอยเชื่อมมันสมบูรณ์บ่ คันมันบ่สมบูรณ์เฮาก็ต้องแก้ไขครับ อะไรลูก ครับ ระวังตกด้วยนะครับ เบิ่งดูมันขึ้นนำมา ระวังตกนะครับ จับดีๆ ฮอยเชื่อมหม่องนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ต่อไปเฮาสิ มาทาสีหม่องนี้ล่ะ งานโครงหลังคาตอนนี้ก็เหลือประมาณ 10% ครับ แปก็ใส่แล้ว งานเชื่อมก็เหลือเก็บรายละเอียดอยู่นิดหน่อย ต่อไปก็สิเป็นงานเก็บสีครับ เก็บสีนำฮอยเชื่อม เพราะว่าเหล็กอันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ บ่ต้องทาสีกันสนิม เฮาทาแต่หม่องฮอยเชื่อมครับ ฮอยเชื่อมที่เฮาเชื่อมไป แล้วก็ต่อไปก็เป็นการมุงหลังคาได้เลย เพราะว่าเฮาเตรียมหน้างานไว้เรียบร้อยแล้ว บ่มีหยังแล้วว่ามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ละ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับ ในการสร้างบ้านสวนของคุณนายครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละครับ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ บ๊ายบาย